วันนี้พัดสอนก็จะมาเล่าประโยชน์และสรรพคุณของมะม่วงหาวมะนาวโห่ ผลไม้รสเปรี้ยว แต่แน่นด้วยสรรพคุณทางยาค่ะ มีประโยชน์มากมายเลยที่ช่วยบำรุงและบรรเทาอาการของโรคต่างๆ จัดเป็นผลไม้สมุนไพรชนิดหนึ่ง ลักษณะของผลจะมีสีแดงเรียวเล็ก คล้ายกับมะเขือเทศราชินีค่ะ ผลอ่อนจะมีรสเปรี้ยวจัด แต่เมื่อผลสุกจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแดง รสชาติหวานทานดิบได้เลยค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่กลับมาเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมมากขึ้น เพราะมีข้อมูลแสดงเรื่องสรรพคุณทางยาตามตำรับยาสมุนไพร ที่สามารถช่วยรักษาและบรรเทาทั้งเบาหวาน ต้านตับอักเสบ หรือลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต้านมะเร็งและชะลอความแก่ มีประโยชน์ช่วยให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นและกระชุ่มกระชวย ผลของมะม่วงหาวมะนาวโห่จะมีธาตุเหล็กสูง ช่วยบำรุงเลือด ผลสุกมีวิตามินซีสูงมาก ช่วยลดอาการเลือดออกตามไรฟัน ช่วยลดอาการไอ ลดอาการภูมิแพ้ ช่วยลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกายและข้อค่ะ ช่วยรักษาและบรรเทาอาการของโรคถุงลมโป่งพอง บรรเทาอาการโรคตับ โรคเกาต์และไทรอยด์ อาการมือชาเท้าชา และบรรเทาอาการของโรคอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ ผลสุกและยางในผลยังช่วยแก้เจ็บคอ รักษาแผลในปาก บรรเทาอาการไอและขับเสมหะด้วยค่ะ ส่วนใบสดนำมาต้มน้ำดื่มรักษาโรคท้องร่วง ช่วยบำรุงธาตุ ส่วนแก่นนะคะ ช่วยบำรุงไขมัน เหมาะสำหรับคนผอม ช่วยบำรุงธาตุ ส่วนรากสดนำมาต้มน้ำดื่ม ช่วยขับพยาธิ บำรุงธาตุ ช่วยให้เจริญอาหาร หรือนำมาตำให้ละเอียดผสมกับเหล้า ทาหรือพอกรักษาบาดแผลและช่วยแก้อาการคัน ผลสดจะมีรสเปรี้ยวและมีวิตามินซีสูง นิยมนำมาทำเป็นวุ้น ทำแยมผลไม้ ทำน้ำผลไม้ นำมาดองเกลือ แช่อิ่ม หรือว่าดองเหล้า ทำเป็นเมนูอาหารและเครื่องดื่ม ได้อีกมากมายเลยค่ะ รู้ประโยชน์ของมะม่วงหาวมะนาวโห่แล้ว หามาปลูกไว้รับประทานกันดูค่ะ